อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมากันต่อเนื่องนะครับกับอีกหนึ่งคลิปของเราซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆมันควรพูดเมื่อวานนี้แต่เมื่อวานนี้ไม่ว่างครับคือทุกวันจันทร์เนี่ยผมภารกิจเยอะมากแทบจะไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปแบบช่องว่าง scope น้อยมากๆก็ขออภัยด้วยแต่ก็มันผมไม่สายถ้าจะพูดเรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวมาพูดถึง ย้อนกลับไปเมื่อคลิปก่อนหน้าถ้าเกิดใครติดตามตลอดมีการคอมเมนต์มีการกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากครับก็จะเห็นว่าผมพูดถึง3ข้อนี้ของแมนยูไว้เดี๋ยวมาพูดต่อว่าเฮ้ยพอ3ข้อนี้มันไม่เกิดขึ้นทีมแม่งก็เลยห่วยแตกเลยนะครับอ่ะย้อนเท้าความข้อแรกครับสิ่งที่จะทำให้แมนยูดูดีขึ้นมีบารมีในการสู้กับซิตี้ได้คือบรูโน่ แฟร์นันเดส ที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วนะ ที่ผมพูดไว้เมื่อคลิปที่แล้วบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับข้อ2ครับคือ เรื่องของตำแหน่งกองหลังเซนเตอร์แบ็กนะครับที่มันยังต้องดูว่าเป็นใครสุดท้ายเป็นไงก็อย่างที่เห็นเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมพูดไว้ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเรื่องของแนวรุกใช่ไหมก็คือการจัดทัพผู้เล่นเกมรุกกองกลางตัวรุกอะไรเงี้ยก็ที่บอกไว้เหมือนกันนะครับที่ผมจำไม่แม่นเท่าไหร่แต่ก็คิดว่าพูดไว้3สิ่งนี้ซึ่งมี2สิ่งที่เป๊ะมากเลยนะครับนั่นคือเรื่องของการ เลือกใช้เกมรับกองหลังคู่แล้วก็เล่นหลัง3อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงบรูโน่ แฟร์นันเดสอ่ะเริ่มที่บรูโน่ก่อนเป็นไงครับบรูโน่เล่นไม่ได้ดีที่คาดไว้ครับเวลาเขา มีความผิดพลาดมันก็เริ่มออกลูกฉุนชัดเจนนะครับซึ่งผมเข้าใจแล้วว่าทำไมนักกีฬามันถึงควรจะสงบเงียบควรจะนิ่งให้มากที่สุดแม้ว่าในใจจะเร่าร้อนนะครับเพราะว่าถ้าแสดงอาการออกมาว่าตัวเองเร่าร้อนเนี่ยคู่แข่งรู้เขายิ่งกดจุดนั้นเรานะครับก็เข้าใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าคือแบบบรูโน่พอเริ่มจะไม่ค่อยสบอารมณ์เนี่ยฟอร์มมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เริ่มจะไม่สามารถทำอะไรได้แม้ว่าจะมีการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมบ้างมีการวิ่งไล่กันเยอะเป็นพิเศษเลยแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าทางเทนฮากจับเขาไปเล่นริมเส้นเนี่ยบทบาทการสร้างสรรค์เกมของเขามันก็น้อยลงด้วยมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้พอเขาเล่นไม่ค่อยได้เนี่ยมันก็เริ่มจะ โอนเอนหน่อยแล้วเขาก็เริ่มอารมณ์ไม่ค่อยดีสุดท้ายเกมนั้นเป็นเกมที่บรูโน่เล่นได้ไม่ดีเลยแถมโดนใบเหลืองแบบงงๆด้วยช่วงท้ายเกมนะครับคือแบบโอ้คือมันเป็นแบบอะไรที่แบบเขา ไม่ใช่เกมที่ดีเขาเลย not a good game for him เลยนะครับซึ่งเห็นได้ว่าบรูโน่เจ๊งก็เจ๊งทั้งทีมนะครับนานี้ที่ผมถือว่าแมนยูเนี่ยมันจะต่างกับซิตี้มากๆอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องการเล่น เป็นทีมเพราะว่าซิตี้เนี่ยเคาะบอลชงเชงชงเชง1 2ส่ง1 2จ่ายไม่มีเกิน3ทัชยกเว้นไอ้เจ้าตัวมาใหม่โดกูที่มีเลี้ยงบ้างอะไรบ้างแต่คือว่าอันนี้เป็นแท็กติกของเขาที่เป๊ปมองว่านำ3แล้วก็เลี้ยงไปนะครับก็ หลักๆคือจะเห็นว่าแท็กทีมระบบแท็กทีมดีมากแม้กระทั่งแจ็คกริลิชที่เป็นสายกระชากลากเลื้อยเขายังจ่ายบอลเยอะมากกว่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามันต่างกันเยอะเลยพอเป็นแมนยูที่อาศัยการเชื่อมต่อ connect dot กับบรูโน่แล้วบรูโน่ถูกทางไปฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาเนี่ยมันก็จบเลยมันแทบจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับก็แย่หน่อยที่เขาเล่นไม่ได้ก็เป็นหนึ่งจุดด้อยที่คู่แข่งน่าจะทราบแล้วว่าอยากกดแมนยูต้องฆ่าบรูโน่ให้ตายก็เป็นอย่างที่เห็นบรูโน่ออกอาการชัดเจนแล้วก็เล่นไม่ได้นะครับข้อที่2ที่ผมพูดไว้เมื่อวันนั้นก่อนคือเรื่องของกองหลังสุดท้าย เทนฮากเลือกจะใช้จอห์นนี่อีแวนส์กับแฮร์รี่แม็กควานะครับและทางเอาวิกตอร์ลินเดเลิฟไปวิงแบ็กซึ่งช่วงต้นเกม5นาทีแรก10นาทีแรกวิกตอร์ลินเดเลิฟแม่งเติมจังเลยแม่งขึ้นอย่างเดียวแม่งไปสุดตลอดไม่มีลงเน้นเน้นยาวเลยยิงยาวพอยิงยาวสุดท้ายเนี่ยก็ดูจะหมดเหมือนกันแล้วเจอบทมากๆเข้าก็ไม่ไหวนะครับก็ต้องปรับแผนกันใหม่ส่งเลยอนลงมาช่วงหลังนะเบอร์15เนาะก็คือ มันดูไม่กลมกล่อมเลยกับแผนระบบแบบนี้นะครับมีแค่ดาโลที่พอเล่นได้ตามหน้าที่เขาที่เหลือดูงงๆหมดเลยอีแวนส์เองก็สามารถที่จะป้องกันจุดสำคัญได้นะครับหรือว่าแม็กกวาช่วงแรกเตะจาก เส้นประตูได้ก็ตามแต่ภาพรวมกองหลังมันไม่ดีตั้งแต่เลือกเนี่ยมันก็เลยเละเป็นระบบ ปังๆตุ้มๆไปอย่างที่เห็นคือมันแบบเละเป็นระบบหมายความว่าแบบเละไปแบบทอดๆไปโป๊ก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 ซิตี้ค่อยๆเจาะแล้วก็ทำได้จากจุดโทษนะครับคืออาศัยรอผิดพลาดด้วยคือมึงไม่พลาดก็โดนไปมึงไม่พลาดก็รอไปสุดท้ายมึงพลาดเพราะว่าราสมุสฮอยลุนพลาดนะครับก็เลย ก็เรียบร้อยไปซึ่งจุดโทษเนี้ยแฟนแมนยูเองก็ไม่มีข้อกังขานะครับไม่มีว่าโวยว่าเฮ้ยทำไมเป่าให้แมนเขาได้วะเพราะว่าเขาดึงจริงแล้วผู้เล่นของฝั่งซิตี้โรดี้ก็พร้อมล้มจริงนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนอุบายมากกว่านะครับที่จะหลอกล่อแล้วลาสมุสฮอยลุนก็ตกหลุมพรางนี้ไปนะครับโอเคเป็นไงว่า2เรื่องนี้ค่อนข้างจะตรงชัดเจนว่าทำไมแมนยูถึงเล่นไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นแบบนี้นะครับส่วนอีกเรื่องคือแนวรุกเนี่ยมากัสแรดฟอร์ดนะครับรวมถึงลาสมุสฮอยลุนครึ่งหลังมี เมสันเมาส์มีอันโตนี่หนักเลยครับลงมาแป๊บเดียวไปเตะเขาเฉยเลยไม่รู้ว่าก่อนเริ่มเกมโดกูไปด่าอะไรไหมถ้าเกิดไม่ด่าเลยคือเขาเป็นนักเตะที่ไม่มีวินัยมากถ้าเกิดว่าไปไล่เตะเขาแบบนี้นะเพราะว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเป็นความบานปลายแค่โดกูเลี้ยงผ่านแล้วก็ไปเตะขาเขาเนี่ยมันไม่โอเคนะครับซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นนักฟุตบอลแมนยูเลยไม่มีความใจสู้เลยมันกลายเป็นแบบโอ้ยนอกสนามมึงก็แย่แล้วมึงยังมาแย่ต่อในสนามเหรอคนดูก็เซ็งอยู่วะมึงไม่สู้เลยไม่มันเลยสกอตแม็กโทมิเนลงมาแทนที่อัมราบัตเพราะว่าเดี๋ยวอัมราบัตโดนใบเหลืองเนี่ยก็อาจจะ ไม่ค่อยเป็นกองกลางเท่าไหร่ดูเหมือนจะชอบยิงอยากขึ้นเป็นศูนย์หน้ามากเหลือเกินขึ้นจังเลยนะครับมันก็ทำให้ทีมเสียระบบและกองกลางที่เขามีโรดี้เนี่ยคือกลมกล่อมอยู่แล้วสุดท้ายมันก็เลยแย่กันไปหมดนะครับเหมือนคลิปก่อนหน้านี้จะพูดถึงเรื่องกองกลางด้วยว่าจะเลือกใครก็ดังที่เห็นว่า พอคาเซเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเนาะมันก็มี ปรับมาเป็นอัมราบัตปรับมาเป็นคริสเตียนเอริกเซนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแม็กทอมมาไล่ล่าตะข่ายเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่มันก็ยังดูหาจุดลงตัวไม่ได้นะครับก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่แมนยูเจออยู่นะครับโอเคก็ราวๆนี้นะครับอาจจะพูดย้อนหลังไป2วันแต่ผมเชื่อว่าถ้าจะดูบอลแมนยูเกมต่อไปเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าดูยังไงให้ดูว่าแมนยูเป็นอย่างนี้นะครับจะดูยังไงให้มีความสุขกับแมนยูก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เหมือนเดิมนะครับกับผมนะฮะก็ยังไงโอกาสหน้ามาว่ากันพรุ่งนี้มันจะมีฟุตบอลถ้วย FA ครับก็มีคู่ใหญ่มีท่าเรือเจอกับ บุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องนี้กันถ้าเกิดคลิปอัดเร็วนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาเรื่องอื่นๆมาพูดคุยต่อด้วยช่วงนี้ดราม่าเยอะก็มาฝากเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ